สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้า เป็นวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 เด้อจ้า วันนี้มาดูแนวทางเลขให้โชค เลขจากอาจารย์ปู่ 90 เด้อจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วของเพิ่นเด้อจ้ากะยังบ่เข้า แต่ว่างวดนี้พี่น้องก็สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงได้เด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นมีให้เฮาเด้อจ้าพี่น้อง วิ่งบนแล้วก็วิ่งล่าง จะเป็นตัวใดนั้นพี่น้องต้องรอชมเด้อจ้า ปู่ 90 นี่เด้อจ้า ปู่ 90 ชื่อเพิ่น วิ่งบนวิ่งล่าง เดี๋ยวเฮาจะเขียนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อจ้า วิ่งบนเด้อจ้าพี่น้อง จะมีตัวใดแน่ เดี๋ยวเฮาจะเขียนให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อจ้า วิ่งบนก็จะมี 9 กับ 7 วิ่งบนเด้อจ้าพี่น้อง สายวิ่งบนก็จะมี 9 กับ 7 เพิ่นก็มีจับคู่มาให้เด้อจ้า ก็จะมี 90 70 แล้วก็ 91 71 วิ่งบนเด้อจ้าพี่น้อง ก็จะมี 9 กับ 7 ส่วนจับคู่เด้อจ้า จะมี 90 0 แล้วก็ 70 91 71 เด้อจ้าพี่น้อง วิ่งบน วิ่งล่างเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มาก็จะมี 0 แล้วก็ 8 วิ่งล่างเด้อจ้า 0 แล้วก็ 8 เพิ่นจับคู่ให้ก็จะมี 07 08 27 28 อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง วันที่ 1 สิงหาคม 67 นี้เด้อจ้าพี่น้อง ไผเห็นคลิปนี้กะอย่าลืมซื้อไว้ถ้าลุ้นลอตเตอรี่เด้อจ้า คลิปนี้เด้อจ้าพี่น้อง เป็นแนวทางเด้อจ้าพี่น้อง การวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบเด้อจ้า บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะทุกคน หากท่านใดนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะทุกคน วัยรุ่นสร้างตัวสาวภูปอกะต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ